มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของบ้านยึดเงินมัดจำ 110,000 บาท แปะรายการความเสียหายยิบย่อย 300 จุด กลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะ หลังมีหญิงสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์ สอบถามในกลุ่มทนายอาสา ให้คำปรึกษากฎหมายฟรี โดยมีสมาชิกรายหนึ่งโพสต์ว่า ขอคำชี้แนะทีค่ะ หนูได้เช่าบ้านค่ามัดจำ 110,000 บาท จบสัญญาย้ายออก แต่ผู้ให้เช่าแปะรายการเล็กๆ น้อยๆ มากกว่า 300 รายการ เพื่อเรียกค่าเสียหาย และจะยึดประกันทั้งหมด พอหนูเถียงไปเถียงมา ก็เอาเรื่องรอยห้องรอยบันได พื้นบันไดบ้านเป็นรอยเล็กๆทำเสนอราคามาให้หนูเปลี่ยนให้หมด แบบนี้หนูควรทำยังไงต่อดีคะ ตอนนี้มีความคิดอยู่ระหว่างจะฟ้องศาลหรือฟ้องสคบ โดยหลังจากโพสต์นะคะ มีการเผยแพร่ออกไปมีผู้คนจำนวนมาก เข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่นบอกว่าดูผ่านๆนึกว่าตรวจบ้านใหม่ค่ะ น่าจะไม่มีเงินค่าประกันคืนหรือเปล่า ตอนอยู่ก็จ่ายค่าเช่า ตอนที่มันเสื่อมตามการใช้งานก็ปกติ ก็คิดในค่าเช่าไปแล้วไม่ได้ให้อยู่ฟรีสักหน่อย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ